การรอคอยใครคนหนึ่งมันคุ้มค่าเสมอ ถ้าเขาเลือกเรา การรอคอยอะไรสักอย่างมันคุ้มค่าเสมอ ถ้าทำให้เราสมหวังต้องบอกเลยครับว่านะครับคดีของน้องแตงโมที่หลาย ๆ คนเฝ้ารอนะครับเฝ้าติดตามนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะคุ้มค่าเสมอนะครับมันได้ความคุ้มค่าเสมอ อย่างน้อยนะครับคดีของน้องนะครับก็ได้ให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งน้องเองจะได้รับความยุติธรรม หรือไม่ได้รับความยุติธรรมขึ้นอยู่กับขบวนการยุติธรรมที่เราเห็นอยู่ ตอนนี้เราทุกคนก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่อัยการ ว่าอัยการเองจะมีคำสั่งไปทางทิศทางไหน นั่นก็คือต้องรอวันที่ 3 สิงหา 2565 นี้นะครับที่อัยการนัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าคดีของน้องนะครับเป็นค